สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะในเนื้อหาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6ในเรื่องตัวหารร่วมมากหรือเราใช้ตัวยอ่อว่าหอจุดรอจุดมอจุดเรียกสั้นๆง่ายๆว่าหอรอมอนะคะนี้เรามาดูกันว่ามีวิธีการทำหรือวิธีการคิดยังไงนะคะเพื่อให้ได้หอรอมอของจำนวนนับนั้นๆมา ะคะัดัแรกเรามารู้จักคำว่าตัวหารร่วมมากกันนะคะจำนวนนับที่สามารถหารจำนวนนับได้ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปเราเรียกว่านะคะเราเรียกว่าตัวหารร่วมนะคะตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมนะคะต่อมานะคะเราจะสังเกตว่า ทุกจำนวนนะคะจำนวนนับทุกจำนวนจะมี1เป็นตัวประกอบนะคะจะมี1เป็นตัวประกอบดังนั้น1จึงเป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของจำนวนนับทุกจำนวนนะคะมาตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะเราใช้อักษรย่อว่าหอจุดรอจุดมอจุดหรือหอรอมอนะคะ หอรมอของจํานวนนับตั้งแต่2จํานวนขึ้นไปหมายถึงจํานวนนับที่มากที่สุดน <Y> e ักเรียนสังเกตคํานี้นะคะต้องเป็นจํานวนนับที่มากที่สุดนะคะที่ที่นํามาหารจํานวนนับนั้นๆได้ลงตัวนะคะการจะเป็นหอเรมอได้นั้นต้องเป็นจํานวนนับที่มากที่สุดที่นํามาหารจํานวนนับนั้นๆได้ลงตัว ทีนี้ในการหาหอรอมอนะคะก็มีวิธีการที่หลากหลายนะคะหลากหลายวันนี้จะนำเสนอหนึ่งวิธีการก่อนนั่นก็คือการหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะหรือหาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดเราก็ต้องย้อนไปในในเรื่องของคำว่าตัวประกอบก่อนแลกเรียนน่าจะจำได้ว่าตัวประกอบก็คือจำนวนนับทุกจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นๆได้ ลงตัวนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะกูบอกว่าตัวอย่างนี้บอกว่าให้นักเรียนหาหอละมอของ4กับ8นะคะขั้นตอนแรกนักเรียนก็ไปหาตัวประกอบของ4ตัวประกอบของ8นะคะนี้มาดูตัวประกอบของ4ก่อนตัวประกอบของ4มีอะไรบ้างคะนักเรียนจำได้ไหมมีเลข1 เลข2และเลข4ค่ะคือเลข1เลข2และเลข4แล้วตัวประกอบของ8ล่ะคะตัวประกอบของ8มีอะไรบ้างคะมี1 2 4และ8ค่ะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าตัวประกอบของ4และตัวประกอบของ8มีตัวประกอบที่ร่วมกันอยู่ไหมร่วมหรือเหมือนกันอยู่ไหม จากที่เรียนเห็นมีไหมคะมีนั่นคือมีเลขอะไรบ้างอ่ะเราไปดูว่าตัวประกอบร่วมของ4กับ8มีอะไรบ้างคะมี1มี2แล้วก็มี4 8ได้ร่วมไหมคะแต่เป็นตัวประกอบร่วมไหมไม่เพราะ8ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ4ดังนั้นตัวประกอบร่วมของ4กับ8ก็คืออะไรคะ1 2 4 โจทย์สั่งให้เราหาหอละมอหอละมอก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดในที่นี้ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ4กับ8คืออะไรคะมีเลข1เลข2เลข4ลี่เรนคิดว่าคือเลขอะไรก็คือเลข4ค่ะในเมื่อ4เป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ4กับ8ตัวหารร่วมนะคะมีตัวย่อว่าหอลอมอดังนั้น หอละมอของ4กับ8ก็คืออะไรคะก็คือ4ค่ะได้ไหมคะอ้าวมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะให้หาหอละมอของ10 15และ20นักเรียนก็ต้องไปหาอะไรก่อนคะอันดับแรกต้องไปหาตัวประกอบของใครของ10ของ15ของ20ค่ะ ตัวประกอบของ10มีอะไรบ้างคะมีเลข1เลข2เลข5แล้วก็เลขอะไรคะเลข10ค่ะแล้วตัวประกอบของ15ล่ะคะตัวประกอบของ15มี1 3 5และ15ค่ะส่วนตัวประกอบของ20มีอะไรบ้างคะตัวประกอบของ20มี1 2 4 5 10สิบ แล้วก็20ค่ะมี1มี2มี4มี5มี10แล้วก็มี20นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวประกอบร่วมของ10 15, 20คือเลขอะไรคะร่วมก็คือใช้ด้วยกันหมดเลยนะคะเป็นตัวประกอบทั้ง3จํานวนนั่นคือเลขอะไรคะเลข1มีไหมคะเลข2ได้ไหม เลข2ไม่ได้เพราะอะไรคะเลข2เป็นตัวประกอบของ10กับตัวประกอบของ20แต่2ใช่ตัวประกอบของ15้ไหมไม่ใช่นะคะอีกหนึ่งจำนวนคืออะไรคะคือเลข5เห็นไหมคะ5เป็นตัวประกอบของ10ของ15แล้วก็ของ20 10ได้ไหม10เป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง3จํานวนไหมคะไม่ใช่เพราะมีแค่2ตัวตัวนี้ไม่มีดังนั้นตัวประกอบร่วมของ10 15 20ก็คืออะไรคะ 1>, 1กับ5แล้วตัวหารร่วมที่มากที่สุดล่ะคะตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 10, 15, 20คือเลขอะไรคือเลข5ค่ะดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอะไรคะสรุปว่าหอละมอของ 10, 15และ20ก็คืออะไรนั่นเองก็คือ5ค่ะนักเรียนเช็คคำตอบว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ 5สามารถนําไปหารสิได้ลงตัวไหมห้าหารสิบได้ลงตัวไหมคะลงตัว5้าหารสิบห้าลงตัวไหมลงตัวห้าหารยี่ิบลงตัวไหมคะลงตัวมีเลขอะไรที่มากกว่า5ที่หารทั้ง3ามจำนวนนี้ลงตัวไหมไม่มีแล้วถูกไหมคะหจึงเป็นจํานวนนับที่มากที่สุดเลยที่หาร10บหาร15บห้าและหาร20บได้ลงตัวนะคะห้า ตัวอย่างนี้บอกว่าให้เราหาหอละมอของ14-21แล้วก็35นักเรียนก็ต้องหาอะไรก่อนคะต้องหาตัวประกอบของทุกจำนวนก่อนถูกไหมคะซึ่งตัวแรกตัวประกอบของ14ได้แก่อะไรคะ1 2 7โอ้ตัวนี้ผิดพลาดนะคะน่าจะพิมพ์ผิดเป็น14ค่ะ ต้องเป็นอะไรคะเป็น1เป็น2เป็น7แล้วก็เป็น14ค่ะส่วนตัวประกอบของ21มีอะไรคะ 1,3, 7แล้วก็21สนะคะส่วนตัวประกอบของ3,5มีอะไรคะก็จะมี 1,5, 7แล้วก็35ค่ะจากตัวประกอบของทั้ง3จํานวนนี้นะักเรียนเห็นเห็นไหมคะว่า ตัวประกอบร่วมได้แก่อะไรบ้างคะได้แก่1แล้วก็อะไรคะแล้วก็7คะ่ะดังนั้นตัวประกอบร่วมของ 14, 21, 35คืออะไรคะคือ1กับ7คะ่ะแล้วตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 14, 21, แล้วก็3 5คืออะไรคะก็คือ7คะ่ะเราพอที่จะสรุปได้ยังคะว่า หอลมอของ14 21และ35ก็คืออะไรนั่นเองก็คือ7ค่ะเพราะคำนี้เห็นไหมคะตัวหารร่วมที่มากที่สุดกับคำว่าหอละมอคือค่าเดียวกันค่ะ,ะต่อไปมาหาหอลมอของ25 50แล้วก็100นะคะตัวประกอบของ25มีอะไรคะ15แล้วก็ 25นะคะนักเรียนต้องฝึกหาตัวประกอบให้คล่องเห็นไหมคะเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเรากลับมาใช้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็คือในเรื่องของการหาหอละมออีกแล้วนะคะอ่ะแล้วตัวประกอบของ50ล่ะคะตัวประกอบของ50ก็จะมีอะไรคะมี1มี2มี5มี10มี25แล้วก็มี50ค่ะส่วนตัวประกอบของ1 0 0ล่ะคะตัวประกอบของ100มีอะไรคะ อันนี้น่าจะเยอะหน่อยก็คืออะไรคะมี 1, 2, 4, 5, 10, 20, 25แล้วก็100นะคะตัวประกอบร่วมของ25 50แล้วก็100มีอะไรคะตัวประกอบร่วมคือใช้ที่มันเหมือนกันก็มีเลขอะไรคะ 1, อะไรอีกคะ5อะไรอีกแล้วก็25มีอีกมีไหมคะ มีตัวไหนที่ซ้ํากันทั้ง3ตัวเองไหมคะถามว่า2ได้ไหมสอไม่ได้เพราะ2มีซ้ํากันแค่2ตัว10ได้ไหมคะ10ก็ไม่ได้ถูกไหมคะมนักเรียนสังเกตไหมว่าตัวประกอบของ100ครูขาดอะไรไปครูขาดอะไรคะอ่าครูขาดเลข50ไปเห็นไหมคะครูขาดเลข50ไปทีนี้เพราะต่อให้มันมีเลข50ทําทำไมคะก็ยังไม่ใช่ ตัวประกอบร่วมของทั้ง3าํานวนงนั้นตัวประกอบร่วมของทั้ง3าํานวนคืออะไรคะ1 5่หแล้วก็25่ส้ไหมคะแล้วตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดล่ะคะตัวหารร่วมที่มากที่สุดคือเลขอะไรก็คือ25ค่ะดังนั้นจึงสรุปว่าหร,อรของ25 50แล้วก็100คืออะไรคะคือ25่ค่ะเรน,นเห็นข้อผิดพลาดตรงนี้ไหม เห็นข้อผิดพลาดตรงนี้ไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าเราหาตัวประกอบมาไม่ครบแล้วเผอิญว่าตัวบนมันมี50แต่เราแต่เราดันทําไมคะลืมเขียนตัวนี้มาด้วยเราลืมเขียนตัวนี้แต่ตรงนี้สมมุตินะสมมุติว่าเราเรามี50เพิ่มมาอีก,อกบรรทัดหนึ่งถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็ทําไมคะมันก็เลยผิดพลาดถูกไหมคะอเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องทำไมเขียนเขียนตัวประกอบร่วตัวประกอบของจำนวนนั้นๆให้ครบนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนี้บ้างถ้าเป็นทั้ง4จํานวนเป็นทั้ง4จํานวนนักเรียนก็ต้องทํำไมคะต้องหาตัวประกอบทั้ง4จํานวนแล้วถึงจะมาดูได้ว่าทั้ง4จํานวนมีตัวหารร่วมตัวใดบ้างนะคะอ่ะทีนี้มาดู ตัวประกอบของ10คืออะไรคะตัวประกอบของ10ก็คือ1 2 5แล้วก็10นะคะตัวประกอบของ20มีอะไรคะ1 2 4 5 10แล้วก็20ตัวประกอบของ30มีอะไรคะ1 2 3 5 6 1 0 15 30ตัวประกอบของ40ก็คืออะไรคะ1 2 4 5 8 1 0 20แล้วก็40ตัวประกอบร่วมของทั้ง4จํานวนเลยตัวประกอบร่วมของ10 20 30 40คืออะไรคะคือ1คืออะไรอีก2หมดยังยัางมี5หมดยังคะแล้วก็มี10ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวประกอบตัวหารร่วมของ10 20 30 40ก็คืออะไรบ้างคะ 1>, 1 2 5แล้วก็10แล้วตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ10 20 30 40คืออะไรคะตัวที่มากที่สุดคือ10ค่ะดังนั้นดังนั้นหรมอของ10 20 30 40คืออะไรคะก็คือ10ค่ะตัวสอบเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เราไม่ได้ตรวจสอบนะคะแต่เรา,าลองตรวจสอบข้อนี้ดู สิบหาร10ลงตัว1 0หารยีลงตัว1 0หารสามสิลงตัว1 0หารส0ลงตัวมันต้องลงตัวอยู่แล้วเพราะอะไรคะเพราะเราเลือกมาจากตัวประกอบของทุกจำนวนถูกไหมคะอ่ะอน,นี้มาดูให้นักเรียนหาตัวหาหอละมอของ16 24, 44แล้วก็47นไคะ อามาเริ่มตัวแรกค่ะตัวประกอบของ16คืออะไรคะ1 2 4 8แล้วก็16ตัวประกอบของ24มีอะไรบ้างคะมี1 2 3 4 6 8 12แล้วก็24ตัวประกอบของ44มีอะไรคะมี1 2 4 11 22แล้วก็44ตัวประกอบของ47 จำได้ไหมเอ่ย 47, 47, 47เป็นอะไรนะ 47, 47เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นต้องมีตัวประกอบแค่กี่ตัวคะ2ตัวนั่นคือ1และตัวมันเองดังนั้นเมื่อเราพิจารณาแล้วผลปรากฏว่าอะไรคะตัวหารร่วมของ 16, 24, 44และ47คืออะไรคือ1นะมีตัวอื่นอีกไหมคะไม่มีแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ16 24 44และ47ก็คืออะไรคะก็คือ1สามารถสรุปได้ว่าหอรมอของ16 24 44 47ก็คืออะไรคะก็คือ1นึ่งคะ่ะมาดูตัวอย่างนี้กันนะคะหาหอรมอของ9 18 27แล้วก็ 45นะคะตัวประกอบของ9คืออะไรตัวประกอบของ9มีอะไรคะมี1 3 9ตัวประกอบของ18มีอะไรคะ1 2 3 6 9แล้วก็18ตัวประกอบของ27มีอะไรคะ1 3 9แล้วก็27แล้วตัวประกอบของ45ล่ะนี1 3 5 9 15แล้วก็ 45พิจารณาแล้วตัวหารร่วมของทั้ง4จํานวนนี้คืออะไรคะคือเลข1เลข3เลข9ถูกไหมคะแั้นตัวหารร่วมมี1 3 9แล้วตัวหารร่วมที่มากที่สุดล่ะคะก็คือ9ค่ะสรุปได้ว่าหอเรมอของ9 18 27 45ก็คืออะไรคะ ก็คือกาวค่ะม,มาดูกันนะคะมีเกมให้เล่นนะคะเขาถามว่าจำนวนใดเป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดความหมายในการถามก็คือเป็นหอละมอนะคะเป็นหอละมอนนั่นเองนะคะเป็นหอละมอของ10 30แล้วก็60ครูมีจำนวนที่เลือกอยู่ 6จำนวนนักเรียนคิดว่าทั้ง6จจำนวนนี้นะคะจำนวนใดเป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดนะคะได้หรือยังคำตอบคือคำตอบคือ10ค่ะเพราะ10บทำไมคะสิสามารถหาร10ได้10สามารถหาร30ได้10สามารถหาร60ได้ อ้าวแล้วทำไม1 2 5ก็หารทั้ง3จํจำนวนนี้ลงตัวทำไมถึงไม่ใช่ล่ะก็เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวประกอบร่วมที่ทำไมคะมากที่สุดคำถามถามหาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดเพราะนั้นเรียนต้องตอบคือ10ค่ะข้อที่2ให้เรียนหาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ 20...28...30...32 มี6จำนวนให้เวียนเลือกออาให้เวลานะคะตรงจำนวนนับใจที่เป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดนะคำตอบคือคำตอบคือ2ค่ะทำไมถึงเป็น2เพราะ2หาร20ได้ไหมได้หาร2 8ได้ไหมได้หาร30ได้ไหมได้หาร32ได้ไหมได้ แล้วทำไมถึง4ถึงไม่ใช่ละ่ะ4หาร20ได้ไหมคะได้4หาร28ได้ไหมได้4หาร32ได้ไหมได้แต่4หาร30ได้ไหมคะไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของทั้ง4จํจำนวนนี้ก็คืออะไรนั่นเองก็คือ2ค่ะอีกหนึ่งข้อจำนวนใดเป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ 12 15 17แล้วก็34มีให้เลือกเหมือนเดิมนะคะเรื่งคิดว่าเป็นจำนวนนับใดคะคำตอบคือ1ค่ะเพราะอะไรคะเพราะในบรรดา6จํานวนนี้มี1ตัวเดียวถูกไหมคะที่เป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดที่หารทั้ง4จํานวนนี้ได้ ลงตัวได้ไหมคะ,ะก่อนจบนะคะครูขอสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้งว่าตัวหารร่วมมากหรือหอลมอนะคะก็คืออะไรคะมันมาจากตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมนะคะก็คือต้องเป็นตุเป็นจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นๆได้ลงตัวนะคะ 1. เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของทุก จำนวนนะคะและตัวหานร,ร่วมเราสามารถใช้ตัวย่อว่าหอรอมอนะคะมีจุดขั้นด้วยนะคะแล้วหอรอมอของจํานวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปหมายถึงจํานวนนับที่มากที่สุดที่หารจํานวนนับนั้นๆได้ลงตัวนะคะครูมีข้อสังเกตนิดนึงว่าหลังจากที่เราทำนะคะมันมีข้อบกพร่องอยู่ว่าถ้า เราหาตัวประกอบไม่ครบถ้าเราหาตัวประกอบไม่ครบผลเสียที่ได้ก็คือเราอาจจะหาตัวหารร่วมมากหรือหอเรมอในข้อนั้นๆได้ผิดนะคะทีนี้เราจะมาดูกันต่อไปว่าแล้ววิธีไหนที่มันดีกว่าการหาหอเรมอแบบหาตัวหารร่วมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ